จำลองนิดนะครับ คือทางพวกเรามองว่าศาลโลกนั้นกระบวนการเป็นกระบวนการของประเทศมหาอำนาจ ที่มีผลประโยชน์ในเรื่องน้ำมัน เพราะฉะนั้นดูองค์ประกอบของศาลโลกจะเห็นได้ชัด จะมีประเทศที่มีส่วนได้เสียกับกลุ่มพลังงาน และมีบางประเทศซึ่งเป็น ขี้ข้าของประเทศมหาอำนาจ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าศาลโลกเนี่ย ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องมาพิจารณา เพราะศาลโลกได้พิจารณาไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า และจบไปแล้ว แต่การที่เริ่มมาพิจารณาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่า ความอุดมสมบูรณ์ของพลังงาน ที่อยู่ในอ่าวไทย การตัดสินคดีของเขาพระวิหารนั้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบมานานแล้ว เป็นเวลานานแล้วว่ามันไม่ใช่แค่พื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร เพราะการตัดสินนั้นถ้าเราพ่ายแพ้เท่ากับเรายอมรับ แผนที่หนึ่งต่อสองแสน ที่ฝ่ายกัมพูชาได้เสนอมา ถ้าเรายอมรับตรงนี้เขาก็จะใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนลากลงไปที่ทะเล เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่พลังงานที่อยู่ใน อ่าวไทย ซึ่งแต่ก่อนเป็นของไทยสาม สามส่วนสี่ก็จะเหลือให้ไทยแค่หนึ่งส่วนสี่เท่านั้นเอง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก แล้วที่น่า เสียดายและน่าสงสงสารสติปัญญาของผู้นำแห่งชาติไทย ไม่มีใครยอมรับมติศาลโลกสักประเทศหนึ่ง